แรกๆคนยังไม่รู้จักอ่ะโอ้แต่ก่อนต้องวิ่งตากแดดตากฝนแล้วพอช่วงโควิดอ่ะคนมันก็น้อยมันก็ลำบากอ่ะก็เหนื่อยเหมือนกันนะผมก็ทำใจขายเอาพออยู่ได้พอก๋วยเตี๋ยวเรือตาต้อท่าน้ำวัดหอมเกตครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าหกแล้วครับ
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
จุดเริ่มต้นที่มาขายอันนี้คือเกิดจากอะไรอะคะ
อ๋อแต่ก่อนนี้ขายอยู่กับเตี่ยที่วัดลิขิงแล้วพอจากวัดลิขิงเลิกก็วิ่งเรือขายถึงจะมาจอดที่นี่
ทำไมต้องขายบนเรือด้วยอะคะ
วิ่งเรืออย่างเงี้ยสบายไม่ต้องเช่าที่ไง
ก็คือพอขายเสร็จก็คือขับเรือกลับบ้านได้เลย
ใช่
เราล้างจานยังไงคะ
ก่อนนี้ล้างแม่น้ำไงเดี๋ยวนี้ผมต่อน้ำประปามาล้างหมดแล้วไงล้างอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
น้ำเปลี่ยนไปแล้ว
<laughs>
แล้วอันเนี้ยค่ะให้เยอะขนาดนี้นี่คือเอาสะใจใช่ไหมคะ
เอาพออยู่ได้พอขายหมดเราก็กำไรมันกำไรอยู่แล้วไง
คือให้เยอะอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยป่ะคะ
แรกๆเลยก็ขายอย่างนี้มาตลอด
อันนี้ที่ร้านมีขายเป็นอะไรบ้างคะ
ก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวหมูแห้งน้ำยำเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ย
ตัว signature หลักเลยก็คือตัวหมูเด้งนี้ใช่ไหมคะ
อ่าคนก็ชอบกินหมูเด้งนะมันเด้งอะมันนิ่มอันนี้เรารับมาจากโรงงานที่ว่าเราเคยใช้อยู่อ่ะเขาจะตีให้เรานิ่มหน่อย
คะ
หมูได้หมูเด้งเนี่ยได้มากี่โลต่อวันครับ
วันหนึ่งเจ็ดสิบ
แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาล่ะคะ
ช่วงนั้นไม่ได้ขายสามเดือนอ่ะเนี่ยเพิ่งจะมาขายได้ยังไม่ถึงเดือนเลยลูกค้าเขาก็ยังมาตามปกติอ่ะ
ก่อนที่ขายราคาเท่าไหร่คะ
แรกๆเลยขายห้าบาทห้าเจ็ดแล้วก็สิบแล้วก็สิบห้าแล้วก็มายี่สิบเนี่ย
ราคาปัจจุบันได้ไหมคะไล่ตั้งแต่ธรรมดาไปจนถึงโคตรพิเศษ
ก็ยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วก็มีห้าสิบ
ห้าสิบนี่
นี่จานจัมโบ้นี่เลย
คิดว่าจะราคานี้ไปอีกนานไหมคะ
อยู่ที่ว่าของอ่ะเพราะของมันขึ้นขึ้นลงลงถ้ามันอยู่ระดับนี้เราก็ยังขายได้เรื่อยๆมีครับแต่ว่าผมไม่ทำไงทำใส่ถุงทำไม่ทันไง
มีบ้านไหมคะ เคยมีวันที่ท้อไหมคะ
เคยแรกๆคนยังไม่รู้จักอ่ะโอ้แต่ก่อนต้องวิ่งตากแดดตากฝนก็เหนื่อยเหมือนกันนะแล้วพอดังหน่อยเลยมาอยู่อย่างนี้เลยไม่ต้องวิ่ง
แล้วถ้าแบบวันวันที่ฝนตกนี่แบบเดินทางลำบากไหมคะ
มันก็ลำบากอ่ะเราก็หาพลาสติกปิดของไม่ให้เปียกแล้วเราก็วิ่งมานี่เลย
แต่เราก็เปียกแทนใช่ไหมคะ
อ่าเราก็ใส่เสื้อกันฝนเราสิ
อ๋อโอเคภูมิใจกับร้านนี้ไหมคะ
โอ้ภูมิใจเดียขายได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจแล้ว
คิดว่าจะทำไปอีกนานแค่ไหนคะ
ก็จนกว่าจะทำไม่ไหวอะ
สถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะคือมีอะไรอยากจะให้กำลังใจประสบปัญหาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคะ
ทำใจนะแล้วก็สู้เอาเพราะผมก็ทำใจตอนที่โควิดอ่ะคนมันก็น้อยเราก็แกกแกกเรื่อยไปเอาพออยู่ได้ไง
เคยมีคนบอกว่ามาไกลที่สุดมากินที่นี่นี่จังหวัดไหนคะ
เชียงรายแล้วใต้ก็มาจากภูเก็ต
ใจ มาเพื่อกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เลยใช่ไหมคะ
อืม
มีอะไรอยากจะขอบคุณลูกค้าที่เคยมาทานที่ร้านไหม
อ๋อผมต้องขอบคุณจริงๆเลยเพราะว่าเขามาประจำเลยอ่ะต้องขอบคุณจริงๆ
เชิญชวนลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมาทานให้แบบมาลองมาทานไหมคะ
ก็อยากให้มานะที่วัดหอมเกตนี่แหละครับมาทานก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันจะรอนานหน่อยถ้ามาสายก็ลองมาดูถ้าอยากจะลองก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็วัดหอมเกตมากันได้ครับสัมพันธ์นี่นะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงไม่เกินบ่ายสองครับ
อ่ามีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ สอง สาม แปดก๋วยเตี๋ยวเรือตาต้อท่าน้ำวัดหอมเกตครับ